สวัสดีนะฮะลูกค้านะครับชาวแฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับทางช่อง YouTube นะครับรถไถมือสองณัฐแทรกเตอร์อุดรธานีทุกท่านครับแต่วันนี้ครับก็จะเสียงเบาๆหน่อยวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะฮะก็ขยายเสียงนิดนึงนะครับเงียงหูฟังนิดนึงครับวันนี้นะฮะเราก็มาจัดส่งนะครับเป็นรถยันมา อี เอฟ สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ นะครับเป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับวันนี้เรามาส่งให้ เอฟ ซี นะครับที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้เราเอาเจ้านัดสไลด์ออนนะครับมาส่งนะครับเป็นรถสไลด์นะครับดูนะครับรถเรานะครับอยู่บนฐานสไลด์เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับลูกค้ากำลังนำทางเข้านะ เมื่อกี้ก็เลยนะครับรถรถคันนี้ป้ายทะเบียนเป็นจังหวัดนนท์นะครับแต่เลยทุกป้ายแล้ว <laughs> นะครับใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับคุณพ่อออกมารอนะครับหน้าปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้ก็กำลังตามคุณพ่อไปครับ ครับก็เดี๋ยวนี้นะก็ได้เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็สวัสดีคุณพ่อนะครับอีกรอบนึงนะครับสวัสดีคุณพ่ออีกรอบนึงนะครับวันนี้ก็อยู่ที่บ้านแดงนะครับอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้มาส่งมอบรถยนต์ยันมา สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ นะครับเป็นไงพ่อถูกใจพ่อดีใจครับถูกใจเนาะครับผมเยี่ยมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนเอารถลงครับ ที่เอารถลงเรียบร้อยนะครับก็จะมา สอนนะครับให้คุณพ่อนะครับเวลาที่เอารถไปใช้งานนะครับวิธีบำรุงรักษานะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้นะครับของตัวนี้นะครับเป็นยันมาสามสิบห้าแรงนะครับระบบเกียร์เป็นแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังนะครับเป็นเกียร์เร็วนะครับอันดับแรกก็คือกล่องนะครับกล่องที่ยังผมบอกก็สองก็คือน้ำมันเครื่องนะครับก็ น้ำมันเครื่องก็ดึงการวัดหมอนี่นะครับดึงวัดหมอนี่นะครับ อย่าให้มันมันต่ำไปขีดแรกนี้น้ำมันเครื่องมันเปลี่ยนใหม่ครับนะครับใหม่อยู่เด้อ นะครับ อย่าให้มันเกินอย่าให้มันต่ำกดก็ขีดแรกนะครับนี่มันที่มีไม้ขีดบอกอยู่นี่ครับอ่าแล้วก็อย่าให้มันเกินกดขีดที่สองนะครับ ก็คือจบในการเบิ้งนะครับแล้วก็มาที่นี่ก็ที่สอนคุณพ่อนะครับในการขับวิธีปิดฝาก็ง่ายๆพ่อ ปิดลงจังซี่นะครับสามสิบห้าแรง มันเป็นรถเกียร์เร็ว ครับปิดลง
ยกฐานเข้าเกียร์อัน
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอกให้อ่ะพ่อขึ้นขึ้นรถเลยขึ้นนั่งรถพ่อขับรถยนต์เป็นบ่
เป็นโยม
อ่ะ
เดี๋ยวนี้ผมสิลืมไปแล้วนะเกียร์อะไร
อ่ะ ครับ
เกียร์ธรรมดา
อ่าเนี่ยนี่ฝากระโปรงเวลาเขาสิเปิดฝานะครับเขายกขึ้นจักเวลาเขาสิปิดเขาก็ยกขึ้นจักหน่อยแล้วเขาเอานี้มา ปิดลง ปิดลงมันก็สิ ก็สิตึ๊บลงเลยคันที่เปิดเขาก็ กดอันนี้จักหน่อยนึงครับนี่นี่เป็นล็อกมันนี่ครับล็อกมันเขาก็ยกขึ้น ครับเนาะ อ่ะอ่ะพอขึ้นรถครับบัดที่นี้ผมสิสอนวิธีครับให้ นะครับ ขึ้นก็ขึ้นทางซ้ายเด้อพอเด้อมันขันขึ้นทางขวามันสิติดนะครับ อันนี้ ตัวนี้ที่เป็นเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับยกขึ้นเดินหน้าก็คือมาหน้านะครับ ยกขึ้นอันนี้คือว่างนะครับว่างก็คือสีเหลืองสีดึงลงก็คือถอยหลังนะครับอ่าเนาะ อ่ะลองลองลองยกเบิ้งลองยกเบิ้ง อ่ะ ลองยกเบิ้งก่อนอ่าอันนี้คือถอยหลัง
อันนี้เดินหน้า
อ่านี่คือเดินหน้าดึงกลับขึ้นมากลางคือว่าง อันนี้คือถอยหลังอยู่ครับ
อันนี้ว่าง
อ่าอันนี้ว่างแล้ว อันนี้ คือตัวยกเกียร์นาครับ ตัวยกเกียร์นาเด้อยกใบมีดนี่ครับลง อันนี้คือตัวยกหางนะครับ อ่า ครับผมครับครับตัวยกหางนะครับ อ่าอ่าเดี๋ยวเข้าใจก่อน อันได้เกียร์นา อันได้เกียร์เกียร์นามาที่นี่ว่ายกยกยกเกียร์นายกใบยกใบมีด อันนี้คือเกียร์ครับเดินหน้าถอยหลัง อันนี้คือยกไป ยกใบมีดเกียร์นาอันใด อ่าอันนี้ครับถูกต้อง อันนี้คือหางอ่าอันนี้คือหางนะครับ
มานี่
ยกหางครับ
อ๋ออันนี้
อ่ายกหาง ไปที่นี่ อันนี้คือเกียร์เด้อ
ครับ
อ่า อันนี้คือเวลาที่เขาสีไถหน้านะครับเข้ากับใส่เกียร์สองนะครับ เกียร์สองบัดเวลาเขาแล่นออกนอกบ้านเขาใส่เกียร์สี่ นะครับ เดี๋ยวผมถือไปทาง บัดทางนี้ ตรงนี้มันคือ ตัวนี้คือตัวปั้นโรตารี่นะครับมองใต้
โอ้ตัว
อ่า ตัวปั้นมันครับ อันนี้คันพ่อค่าตัวปั้นไว้จังซี่รถสีบ่สามารถสตาร์ทติดได้เด้อของยันมาต้องให้มันอยู่หม่องกลางคือหม่องเอ็นเด้อครับเด้ออ่าหม่องเอ็นนะครับ ตรงนี้ก็คือเกียร์ low เกียร์ high ก็คือเวลาที่เขาใส่กันก็คือใส่แต่เกียร์ high low เขาบ่ค่อยใส่ นะครับ อ่า ครับ มาที่นี่พอลองสตาร์ทเครื่องรถเบิ้งอ่ะ
จะตัด
อันอันนี้คือไฟ ระบบไฟ เปิดเปิดสวิตช์กุญแจไหมครับ ไฟหนา อันนี้ก็จะเป็นไฟดีครับข้างๆกดมองนี่ก็คือไฟดีมันจะติดเบิ้ลทุกดวงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยว ตรงนี้ก็จะเป็นแต่
คือมัน
ครับ
ไหลเรื่องมาเลยอ่ะมันสตาร์ทตรงไหนบ่เนี่ยสตาร์ท
อ่า อ่ะ เบิ้งก่อนเด้อนี่ก่อนสิสตาร์ทเบิ้งว่ามันอยู่ไฟมันมันขึ้นโซ่เป็นสีเขียวบ่นะครับ อ่าคันคันบ่โซ่เป็นสีเขียวมันสิสตาร์ทบ่ติดดอกว่าอ่ะ
อันนี้อันนี้เกียร์เกียร์ว่าว่างว่าอันตอนนั้นนะ
อ่าบ่บ่ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทแม่นเกียร์อันนี้คือเกียร์ว่างแล้วอ่ะสตาร์ทได้เลยครับ
เอาเลยเกียร์
เอาเลย นะครับ ตอนนี้ก็นะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็กำลังร้องนะครับ คุณแม่ก็รุ่นโยคุณแม่ก็รุ่น เป็นไดแม่ถือใจวะครับ เป็นยังไงเนาะ อ้าวขอบคุณหลาย ๆ ครับผม อันนี้ก็ร้องให้พ่อเราร้องเบิ่งอยู่ครับ อันนี้เป็นสามสิบห้าแรงนะครับ พอได้บ่ว่า พอได้บ่ครับ
ได้แล้ว
ถือใจบ่
ดีใจอยู่
อายกโป้งให้ผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยกโป้งให้แน่ อ่าโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นอย่างสูงนะครับ ไว้ใจนะครับ โอนเงินนะครับ โดยไม่เข้าไปดูรถนะครับ มัดจำกลางอากาศแล้วก็เอารถมาส่งหน้าบ้านเนาะตัวนี้ก็จะเป็นยันมานะครับ อี เอฟ สามห้าสอง ที อี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น สามสิบห้า แรงตัวท็อปสวยๆเลยนะครับเอ้ยไม่ใช่ตัวท็อปสิเป็นตัวรองท็อปเนาะวันนี้ก็เดินทางมาประมาณ สามร้อยกิโลครับถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยนะครับ รอยยิ้มของลูกค้าที่ประทับใจนะครับ ก็คือบทเรียนและบททดสอบนะครับ ที่จะทำให้ณัฐแทรกเตอร์นะครับ พัฒนาสินค้า มือสองนะครับ เพื่อให้ทัดเทียมให้ลูกค้าได้ไปใช้งานอย่างยาวๆนะครับ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากพุทธไทยสงฆ์เป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับพอเด้อขอบคุณครับ อ่า